นั่นมันคือโอกาสเดียวของฉัน นั่นมันคือทางเลือกเดียวของฉัน ฉันไม่มีทางเลือกอื่น Das ist meine einzige Chance. Chance มาจากคำว่า chance ในภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือโอกาสนะคะ นั่นคือโอกาสเดียวของฉัน einzige ก็คือ adjective นะคะ ที่แปลว่าหนึ่งเดียวนะคะ เพียงอันเดียว only one นั่นเองนะคะ ทีนี้ไอ้คำว่า chance เนี่ยนะคะบางภาคของเยอรมันเขาอาจจะออกเสียงเป็นนะคะ chance นะคะบางภาคก็อาจจะออกเสียงเป็น chance นะคะ ยังไงก็ลองไป adapt apply แล้วก็ฟังนะคะ จากคนท้องถิ่นจากถิ่นที่เราอยู่อีกทีหนึ่งนะคะ นั่นมันคือโอกาสเดียวของฉัน Das ist meine einzige Chance. นั่นมันคือทางเลือกเดียวของฉัน Das ist meine einzige Wahl. Wahl มันก็คือ choice ในภาษาอังกฤษคือทางเลือกนั่นเอง ฉันไม่มีทางเลือกอื่น Ich habe keine andere Wahl ก็คือฉันไม่มีทางเลือกอื่น ไปลองใช้งานกันดูนะคะ